เฮ้ยไอแดงมันหายไปไหน
ใจ
นี่ไง
ใครจะใครก่อน
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคุณนาย
เหลือมาแล้ว
สีฟ้าตายแล้ว เวลาจงเดินต่อ
ตายแล้ว
แดง
แดง
เอ้ยเดาได้กระเดา
เออ
เสียงมีเข้ามาเออโอเคกำลังเสริมกำลังเสริมนี่ฟาดแหละฟาดมั่งเลยโอเคไปแล้ว ชื่อใครไม่งอนตายตัวเอ้ยนี่มันสีฟ้าสีฟ้า
สีเหลืองเหรอ
โอเคยังไม่ตายช่วยสีส้ม
เฮ้ยพูดมาทันที
ใครวะเนี่ยมานี่เลยเออสวยอุ้ยอุ้ยไปแล้วกูหมุนตัวใจไอ้เท่เลยเออดูสีเขียวมานี่เลยโยนใหม่ อืมเจอกันเจอกันใครถอยเข้ามาได้นี่เฮ้ย ปิดประตูมิติก่อนเขาวะ ดูนะทำไม มันระเบิดได้งั้นเลยโอเคมานี่เลยจะมามามานี่วาบ ตอนนี้ลุงพี่ยังใกล้ๆมาแล้วเนี่ยแล้วก็ที่เดิมเอาว่าไงอ๋อเออไข่เออสวัสดีสวัสดี เปิดประตูไม่ติดกลับบ้านเถอะโอเควาบโคตรวาบคนคน เอ้ยถอยดีกว่า เออ เฮ้ยเฮ้ยคนดูอ่ะ ปิดได้แล้วปิดปิดปิด
อี พี สาม สาม พี อี